ชาวรังสิตปทุมงบ 2 ล้านกว่าๆมาดูทาวน์โฮมที่นี่กันครับ ที่นี่คือชีวาโฮมรังสิตปทุมทำเลแทบจะอยู่ติดถนนใหญ่สาย 346 เลยครับ เป็นโซนแหล่งทำงานของชาวปทุมที่สำคัญจุดหนึ่งเลย เนี่ยสวนเขาต้นไม้ใหญ่สุดๆ ผมมาเดินตอนเที่ยงนะครับ มาใช้ช่วงเวลากลางวันก็ได้ หรือจะมาว่ายน้ำนั่งเล่นทำงาน ออกกำลังกายก็มีมาให้นะ มาดูบ้านกันเนี่ยตัวเริ่มต้นของเขาชื่อมิลฟอร์ดครับ พื้นที่ 110 ตารางเมตร คือเขาเนี่ยเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรครับทำให้ space ในบ้านดูกว้างเนี่ยเขาวางโต๊ะทานข้าว 4 ที่นั่งสบายๆ ใครไม่ได้ทำอาหารหนักๆนะครับ ก็ใช้พื้นที่ด้านหลังเป็นครัวได้เลย ไม่ต้องไปต่อเติมแล้ว ห้องน้ำชั้นล่างก็ใหญ่ด้วยนะ ทุกคนและเขามีห้องเก็บของด้วย เนี่ยบ้านตัวอย่างใส่ของมาเต็มๆแน่นๆเลยอะที่ชั้นบนเขาจะออกแบบเป็น double bedroom ครับ คือมี 2 ห้องนอนนี่แหละ ใหญ่ทั้งคู่ครับ เนี่ยฝั่งด้านหลังมีห้องน้ำในตัว ส่วนฝั่งด้านหน้าเป็น master ครับ ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ได้หน้าต่างบานใหญ่สว่างครับ มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แต่ถ้าใครมีงบมากขึ้นนะครับ แนะนำหลังนี้เลย Bushwick ครับ 141 ตารางเมตร เข้าไปด้านในเนี่ยเป็นโซนนั่งเล่นกับทานข้าวครับ แต่ว่าจะมีห้องอเนกประสงค์มาให้ด้วย เนี่ยเขาแต่งเป็นห้อง home theater กับซ้อมดนตรี ไอเดียฝั่งด้านหลังบ้านก็ทำเป็นมุมใช้งานอื่นๆครับ ตรงบันไดหลังนี้มีสกายไลท์มาให้ด้วยนะ ชั้นบนอันนี้ห้องนอนที่ 1 ครับ ส่วนอันนี้ห้องนอนที่ 2 แล้วก็อันนี้ master bedroom ฝั่งด้านหน้าบ้านครับ มีพื้นที่ทำตู้เสื้อผ้าได้ 2 จุดไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับ ลองแวะมาดูกันได้ที่นี่ชีวาโฮมรังสิตปทุมครับ